เราจะให้ดูท่านั่งกราบพระที่ถูกต้องนะคะ นั่งท่าเทพธิดานะคะ เพราะว่าเราไปวัดเราเห็นคนกราบไม่ถูก เยอะ ถ้ากราบที่ถูกต้องอะค่ะ นั่งท่าที่ถูกต้องและก้มกราบที่ถูกต้องอะค่ะ มันจะช่วยคลายเส้นทั้งตัวเลยนะคะ ถ้าทำบ่อยๆ เป็นเรื่องที่ดีมาก เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านรู้เนาะ ท่านถึงสอนมาให้เข้าใจ แต่ถ้าเราปฏิบัติถูกต้องเราจะรู้ด้วยตัวเองได้ด้วยไปเลยนะคะ มันก็จะอย่างเช่นท่านั่งใช่ไหมคะ นั่งท่าเทพธิดา ไหว้เนาะ อัญชลี วันทา จุดตรงหว่างคิ้วนะคะ แล้วก็อภิวาทเนี่ยค่ะ ก้มให้สุดหน้าผากแตะพื้นไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ อัญชลี วันทา อภิวาท เห็นไหมคะ ก็จะกราบประมาณนี้ อัญชลี วันทา อภิวาท โอ้ย มังคุด นางมาเล่นด้วย เนี่ยค่ะ พอถ้าเรานั่งถูกต้อง ก้มกราบถูกต้องนะคะ หลังมันจะไม่ตึง เส้นแขนเส้นขาได้ได้หมดเลยค่ะ เพราะว่าเราทำท่าที่ถูกต้องปุ๊บเราจะรู้เลยว่าช่วยในเรื่องอะไรนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเรื่องที่ต้องฝึกกันให้ถูกต้องนะคะ ทีนี้ ถ้าคนไม่เคยผ่านการเรียนอ่ะ จะทำไม่ถูกก็กราบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ซึ่งไม่ได้ช่วยอะไร แล้วก็ไม่รู้สึกอะไร แต่ถ้านั่งที่ถูกต้องอ่ะ เหมือนยืดเส้นยืดเอ็นไปทุกอย่างเลยนะคะ เราเรียน ตอนนั้นอายุ สี่สิบห้า ปี ปี หกสาม ติดตามคณะพระธุดงค์อะค่ะ เลยได้ท่ากราบที่ถูกต้อง นี่ทั้งที่เรียนมาตั้งแต่เด็กนะคะ แต่ว่าบางทีพอโตมาก็จำอะไรไม่ได้เลย ก็ไม่ได้สนใจตรงนั้นนะคะ เห็นไหมคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องผ่านการฝึก การรื้อฟื้นความทรงจำ เพราะว่า ตกวิบากกรรมตั้งแต่ สามสิบห้า สามสิบหก อายุอะค่ะ มาเบาก็คือ สี่สิบห้า ก็คือการพบ ดวงแก้วแคล้วบวกมาก็คือพบพระรัตนตรัย พอรู้ว่าพระรัตนตรัยคืออะไร คืออะไร ก็จะรื้อถอนจิตมารออกทั้งหมดเลย คงเหลือแต่พระรัตนตรัยนั่นเอง พระรัตนตรัย อ่ะ ที่แท้จริงนะ จะบอกนะ เราได้เพราะฟังพระธรรม พระรัตนตรัยก็คือ เอ่อ พระพุทธกับพระธรรมเป็นสิ่งเดียวกัน เพราะฉะนั้นพระธรรมมาจากไหน ก็พระอริยสงฆ์ไงคะ ซึ่งก็คือตัวแทนพระพุทธเจ้าที่ท่านบวชสืบต่อกันมานั่นเอง หากันให้เจอนะคะ เยอะแยะเลย ทุกวันนี้พบเจอเยอะเยอะเยอะเหมือนกัน อย่าลืมว่าเหมือนคำที่ท่านพูดไว้ <laughs> ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราใช่ค่ะ คือธรรมใดที่ตรงจับจิตจับใจ นั่นแหละพระพุทธเจ้าของเรานะคะ แล้วก็กลุ่ม พระพุทธพระธรรมแล้วพระสงฆ์ใช่ไหมคะพระสงฆ์คือใครพระสงฆ์ก็คือกลุ่มพระอริยะ อริยะสงฆ์อริยะเจ้าก็จะมีตั้งแต่พ่อแม่เรานะคะแล้วก็พระมหากษัตริย์ ถ้าจะเอาลัดสั้นที่เคยพบเห็นก็ พ่อรัชกาลที่เก้ากับรัชกาลที่สิบเพราะเกิดทันเนาะได้เห็นด้วยตาดูหูฟังสัมผัสได้ด้วยภาษาต่างๆนะคะพระอริยสงฆ์ที่เราทันที่เราเห็นส่วนตัวนะมีถ้าจำ ที่จำได้อะค่ะที่ได้ฟังพระธรรมจากคลิปจากอะไรหลวงตามหาบัวก็ฟังคลิปพระธรรมหลวงตา เออ หลวงพ่อคูณอ่านี่ก็ฟังคลิปพระธรรมและที่เราเห็นด้วยตาดูหูฟังที่พบเจอที่จำได้แม่นที่ติดตาติดใจก็จะมีสายหลวงปู่ทองใบพระธรรมหลวงปู่ทองใบคณะพระธุดงค์หกสิบรูป หลวงพ่อ เอ่อหรือท่านเจ้าคุณภาวนาธรรมาภินันท์แล้วก็พระหกสิบรูปเราจำโอ้จริยวัตรท่านงดงามมากนะคะ ทำให้เราโอ้เข้มขลังนะคะภาคปฏิบัติก็เลยเข้าใจนะคะแล้วก็สายหลวงปู่โพธิ์วัดห่วงจังหวัดตราดอันนี้ก็เข้าใจค่ะสายพระอริยะเหมือนกันท่านก็ปฏิบัติดีจริยวัตรงดงามคำสอนดีสอนง่ายๆหลักธรรมง่ายๆทำให้ ประพฤติปฏิบัติแล้วมีความเข้าใจมีความหลุดพ้นได้นั่นเองอันจับต้องได้สั้นๆพยายามรักษาศีลห้าแก้วิบากกรรมเก่าก็อยู่กับปัจจุบันทำบุญตลอดชีวิตแค่นี้เองเห็นไหมคะแต่ทีนี้คนมันข้ามขั้นพื้นฐานไงไม่ยอมรักษาศีลห้าบ่ายเบี่ยงอืมจะไปแต่ไอ้นิพพานเลย ไม่พ้นโลกท้าได้เลยไม่รักษาศีลห้าไม่มีทาง <laughs> สวัสดีค่ะ